สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมที่ชมรายการไทยนิยมของเรามาที่แฟชั่นไอแลนด์ครับมีงานใหญ่ของวงการหมอลำซึ่งวันนี้จะจัดขึ้นในห้างเป็นครั้งแรกๆและผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักคนที่แนะนำให้ผมรู้จักเพลงหมอลำผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตาน้องชายคนนี้นะครับเป็นพิธีกรในรายการข่าวสามสีคุณอาร์มธนภูมิขาวนอกครับสวัสดีครับน้องอาร์ม
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ สวัสดีคุณผู้ชมไทยนิยมด้วยนะครับ
ก่อนอื่นขอบคุณมากๆที่ทำให้พี่รู้จักหมอลำผมฟังเพลงหมอลำครั้งแรกๆเพราะทำงานอยู่ที่เดียวกับน้องอาร์ม
ครับ
แล้วน้องอาร์มก็เปิดเพลงหมอลำเล่าเรื่องหมอลำให้เราฟังแล้วน้องอาร์มก็บอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งฝันอยากเห็นคณะหมอลำเก่งๆหลายๆวงมารวมกันแล้วเล่นในห้าง
ครับ จริงฮะ
เราฟังแล้วอุ๊ยก็น่าสนใจในที่สุดวันนี้ฝันคุณเป็นจริงแล้ว
ถูกต้องครับไม่เคยมีการแสดงลูกทุ่งหมอลำในห้างมาก่อนที่สำคัญพี่อาร์ม
ครับ
ครั้งนี้เป็นการปะทะกันของศิลปินหมอลำจาก2คณะที่ดังมากๆในยุคนี้
ครับ
หนึ่งคือหมอลำขวัญใจมหาชนระเบียบวาทศิลป์
อันนี้ผมได้ยินมาเนิ่นนาน
นอกจากขวัญใจมหาชนแล้วนะครับต้องมีหมอลำเน็ตไอดอล
ครับ
นั่นคือแอนอรดีและบอยศิริชัยซึ่งเขาเป็นทั้งคู่จิ้นและคู่ในชีวิตจริงด้วย
ครับคนแรกที่อาร์มจะพาผมไปคือพ่อเอ๊ะ
แน่นอนครับพ่อเอ๊ะภักดีบุญล้ำเดี๋ยวไปเจอกับพ่อเอ๊ะข้างในกันเลยครับ
นะครับ ขอบคุณครับอาร์มครับ
คุณผู้ชมครับพี่อาร์มครับและที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่คือบุคลากรที่ทรงคุณค่ามากๆของวงการหมอลำในบ้านเราพ่อเอ๊ะภักดีบุญล้ำผู้บริหารระเบียบวาทศิลป์สวัสดีครับพ่อเอ๊ะคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตเรียกพี่เอ๊ะเ
ครับผม
ครับ
พราะว่าจำได้ว่าเคยเจอคุณพ่อระเบียบเคยไปทีวี3สัญจร
ใช่ครับ
ตั้งแต่ประมาณปี2550 ประมาณนั้น
ครับ
ครับนานมาก
แล้ววันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ผมประทับใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าโอ้โหผมเห็นเสน่ห์ของหมอลำแล้วก็ได้เจอ พี่เอ๊ะอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นพ่อเอ๊ะแล้วอ่ะนะครับแล้วดีใจกับวงการหมอลำตอนนี้โอ้โหไปเล่นที่ไหนก็สร้างความสุขความบันเทิง
ครับผม ครับ ครับผม
สร้างความสำเร็จ
ครับ
ให้กับวงการหมอลำมากๆเลยครับพี่เอครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมเล่าให้เราฟังหน่อยครับเพราะว่าอยากรู้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นระเบียบวาทะศิลป์มีที่มาที่ไปยังไงครับพี่เอครับ
ครับที่มาที่ไปของระเบียบวาทะศิลป์ก็คือเป็นการก่อตั้งระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่
ครับ
แต่ก่อนคุณพ่อก็จะไปเป็นพระเอกแม่ก็จะไปเป็นนางเอกอยู่อีกวงหนึ่งซึ่งเป็นวงครูบาอาจารย์ของคุณพ่อระเบียบกับแม่ดวงจันทร์ครับผม
คุณพ่อระเบียบกับคุณแม่ดวงจันทร์ ครับ
หลังจากคุณพ่อแต่งงานกันแล้วก็ มาได้ลูกคนแรกก็คือพี่ชายของพ่อนั่นก็คือพ่อเปีย
ครับ
ครับก็เลยขอครูบาอาจารย์บอกว่าอยากจะทำวงเป็นของตัวเอง
ครับ
ก็ทางครูบาอาจารย์ก็อนุญาตให้ออกมาทำวง ก็หลังจากทำวงปีนั้นก่อตั้งประมาณปี 2506 ในการก่อตั้งคำว่าระเบียบวาทศิลป์
ครับ
ซึ่งมาถึงณปัจจุบันนี้ก็จะย่างเข้าปี 61 แล้ว
ครับผม
ครับซึ่งเป็นการก่อตั้งมาจากกลุ่มเล็กๆแต่ก่อนมันก็ความทันสมัยความอะไรความอลังการก็ยังไม่มี
ครับ
มีแค่ว่าเรานำคน อีสานมา สืบสานโดยการฝึกร้องฝึกรำเพื่อเป็นมหรสพให้กับชาวบ้าน
ครับ
ครับ
เพราะว่าการทำบุญงานคนเป็นคนตายสมัยก่อนมันต้องแบบว่า ต้องมีคนเฝ้าเนาะ ทำกองบุญก็ต้องมีคนเฝ้า
ครับ
คนตายก็ต้องมีคนเฝ้า
ครับ
ทำยังไงถึงจะแบบว่าเฝ้าแล้วมันไม่มีเฉพาะเครือญาติตัวเองที่ต้องเฝ้า
ครับ
ต้องมีการแบบก่อตั้งเป็นการมหรสพเล็กๆ2คน3คน 4คนเป็นกลุ่มเป็นก้อนพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้คือ300กว่าชีวิต
ครับ
300 กว่าชีวิต
ใช่ครับ
ในวงของพี่เอ๊ะตอนนี้คือ300 กว่าชีวิต
ใช่ครับระเบียบวาทศิลป์ตอนนี้
เวลา
คือหนึ่งบริษัทใหญ่ๆอะครับพี่อาร์ม
300 กว่าชีวิต
นั่นน่ะสิต้องเป็นบริษัทมหาชนด้วยนะน้องอาร์ม แล้วเวลาเดินทางไปก็รถบัสกี่คันนะ
รถบัสก็ปกติก็ใช้อยู่ประมาณ 5-6 คันนอกนั้นก็จะ
ในการแสดงหนึ่งครั้ง
ครับนอกนั้นก็จะเป็นรถคอนวอยรถ6ล้ออีกคือรวมๆแล้วของระเบียบวาทะศิลป์ก็รถก็ทั้งหมดก็ประมาณ20กว่าคัน
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี่คือความอลังการสร้างความสำเร็จมากๆอุปสรรคมีไหมฮะ
ครับ
การทำวงหมอลำเนี่ย
อุปสรรคนี้มันก็มีหลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติก่อน
นะ
ธรรมชาติก็จะเป็นดินฟ้าอากาศเนาะ
เวลาไปเล่นนะเหมือนผมไปนำสัญจรฝนตกเราก็โอ้โหของพี่เป็นไง
ใช่ใช่ครับ ก็เหมือนกันครับยิ่งของเรามันแบบว่าไม่ใช่แบกกล้องแล้วหนีได้เลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ของเรามันพอติดตั้งเวทีแล้วมันต้องทำให้มั่นคงแข็งแรงและบางครั้งคำว่าภัยธรรมชาติความรุนแรงบางครั้งเราจะไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วหรือมาแรง
ครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของพ่อเอแล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงให้เข้ากับยุคสมัยมันทำให้โดนใจวัยรุ่นมาจนถึงตอนนี้ทำให้แบบคนมาสนใจพ่อไปเล่นที่ธุรกิจบัณฑิตใช่ไหม
ครับ
ครับ
พาน้องต้าวหยองไปเรียนที่นั่นนักศึกษาคือเพียบแล้วทุกคนสนุกกันมากกว่าจะมาถึงวันนี้ได้พ่อปรับรูปแบบการแสดงเยอะพอสมควร
ครับ ครับปรับเยอะเพราะว่าคือเราต้องเข้าใจคนเสพ ว่าคนเสพสมัยก่อนมันก็จะมีแต่ชาวบ้าน
ครับ
คนที่ทำงานหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็นักศึกษาจะไม่มีโอกาสได้มาดู
ครับ
แต่ทีนี้ทางรัฐบาลก็ได้เปิดโอกาสให้ บางสถาบันได้สามารถจัดงานจัดอะไรได้เพื่อให้เป็นแบบว่านำศิลปวัฒนธรรมนี่แหละไปให้เด็กๆดู
ครับ
ทีนี้คำว่าศิลปวัฒนธรรมเราจะเอาหมอลำจ๋าไปเลยก็ไม่ได้
เนาะ
เราต้องรู้ว่าเด็กเขาต้องการอะไรโดยการที่จะดึงให้เขามาดูหมอลำให้เรา
ครับ
มันต้องมีเพลงมีดนตรีเพลงกระแสเพลงตลาด
ครับ
ครับแล้วก็เพลงไม่ว่าจะเป็นอินดี้สตริงสากลที่สามารถว่าให้ทุกคนสนใจแล้วเพื่อเราจะได้นำคำว่าหมอลำเสนอ
ครับ
อยู่ๆให้เขาดึงเขามาดูหมอลำมันก็จะยากอยู่
อืมให้เขารู้สึกว่ามันมีเพลงที่มันใกล้ตัวเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแทรกซึมสิ่งที่เป็นศิลปวัฒนธรรมไทยเข้าไป
เราก็ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เหมือนเพลงพ็อปนะพี่เอ๊ะเพราะอย่างเพลงพ็อปเวลาเราไปเล่นน่ะ
ครับ
ครับ
ศิลปินที่เล่นดังๆก็เอาเพลงที่ดังๆบางทีก็มาเล่น
จริง
ใช่ใช่ฮะ
เหมือนกันเพื่อดึงให้เข้าใจแล้วก็
ครับ
ฮะ
อืม
ทันยุคทันสมัยมากขึ้น
ฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับครับถามพี่เอ๊ะหน่อยครับว่าวันนี้เนี่ยวงมาถึงตรงนี้แล้วในสายตาผมเห็นพัฒนาการที่แบบประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากความฝันต่อไปของหมอลำไทยหรืออย่างระเบียบวาทะศิลป์พ่อเอ๊ะอยากไปไกลถึงไหน
ครับ ก็ตอนนี้ก็คือความฝันมันก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพราะว่าแต่ก่อนคือเราฝันว่าอยากให้คนต่างชาติ
ครับ
ได้รู้จักคำว่าหมอลำ เพราะว่าทีแรกก็โอเคคนพื้นเพคนพื้นที่ คนเฒ่าคนแก่ทางบ้านทีนี้เราอยากให้วัยรุ่นมาดูวัยรุ่นก็ได้เข้ามาเสพเข้ามาดูแล้วทีนี้เราอยากออกทีวีเราก็ได้ออกแล้วเราอยากขึ้น
ครับ
งานระดับโลกอย่าง Big Mountain เราก็ได้ขึ้นแล้ว
ครับ
อืม
ทีนี้ความฝันต่อไปก็คือเราอยากนำพาคำว่าหมอลำไปให้คนต่างชาติโดยที่ไม่ต้องให้เขาเข้ามาเราไปหาเขาอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าอยากว่าสามารถทำได้ไหมแต่ตอนนี้ก็มีการเตรียมตัวแล้วว่าจะไป
ครับ
ออสเตรเลีย
ครับ
นี่ไง
ก็ดีใจที่ทางผู้จัดเขาเลือกเอาระเบียบวาทะศิลป์ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ๆทุกงานก็คือขอให้ระเบียบนำร่อง
ครับ
ครับเราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากที่เราได้เป็นตัวแทนหลายๆอย่างเพื่อจะนำคำว่าหมอลำเนี่ยไป เผยแพร่ให้พี่น้องชาวโลกได้ดูกัน
ครับ
ครับนั่นก็คือไปไม่ได้ว่าไปคนสองคนนี้รวมทั้งหมดก็คือ50กว่าชีวิต
โอ
โอ้
ย้
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณอามพาผมไปรู้จักใครครับ
รู้จักพ่อแล้วก็ต้องรู้จักลูกสิฮะ
ครับ
ครับ
โอ้โหพ่อวันนี้ขนมาเยอะมากตอนแรกพ่อพาใครมาบ้างนะฮะก็มีท๊อปนรากรมีต้าวหยองมีแต้วสุกัญญา
เต้าหยองมีน้องแต้วมีท็อปธนาชัย
ท๊อปธนาชัย
ตอนนี้คนมาเยอะ
ไปไปมามามาทั้งคณะแล้วครับตอนนี้
ครับเพราะว่าคือทุกคนก็ใฝ่ฝันโดยเฉพาะงานเนี้ย
ครับ
นี่ไง
งานหมอลำขึ้นห้างเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่าพอ ที่แรกพ่อว่าจะมา 3-4 คน
ครับ
ครับ
น้อยใจว่าพ่อไม่เรียก
โอ้
ก็โอเคถ้างั้นมาหมดเลยถ้างั้น
ครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ต้อนรับขอบคุณพี่มากๆเลยครับเพราะว่าเห็นบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่
พ่อมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
แบบมาเล่นในห้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นในห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับไม่
ครับ
ก็เราก็รู้ว่าหนึ่ง ทุกอย่างค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
สูงเลยทีนี้ผู้จัดก็อาจจะไม่มีเขาเรียกอะไรล่ะไม่มีความมั่นใจว่าจะทำได้ไหมอันนี้ก็ต้องขอบคุณ
โอ้ยผมเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์
ในเมื่อเราเปิดแล้ววันหลังก็ต้องมีอีก
<laughs> ใช่ครับ
ไปในห้างอื่นๆอีก
ครับ
นะครับเพื่อให้แบบ หมอลำก็สามารถไปขึ้นได้ทุกห้างด้วยเช่นเดียว
ครับเพราะว่าปกติก็คือเล่นลานจอดรถ
ครับ
ลานข้างนอก
วันนี้มาในห้างมาในฮอลล์
แต่นี้พอได้ ห้างในฮอลมัน
ฝนตกก็ต้องหลบมาเนาะ
ครับ
ครับ
ครับนะฮะ
แล้วทีนี้บรรยากาศมันก็แบบถึงจะอยู่บนห้างก็จริงแต่มันจะได้บรรยากาศเหมือนแบบว่าเราเล่นอยู่ตามงานวัดตามข้างนอก
ครับ แต่มีความสะดวกสบายเยอะ
อ่า
ใช่ครับ
กว่า
ครับผม
นะครับ
มันความปลอดภัยเยอะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่แล้วเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับผม
เหมือนอย่างที่พี่เอ๊ะพัฒนาวงระเบียบวาทะศิลป์
ครับผม
นะครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณ
โอกาส
พี่เอ๊ะครับ
พ่อด้วยเช่นกันครับ
หมอลำได้มีโอกาสแบบว่า นำศิลปวัฒนธรรมหมอลำให้พี่น้อง
ครับ
มาดูบนห้าง เหมือนแบบว่ามาซื้อของห้างเนาะ
ครับผมว่าต้องขอบคุณพี่เอ๊ะมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหมพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะนี่ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญของคนไทยทำให้หมอลำประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง อย่างโอ้โหฟังและชื่นใจมีโอกาสได้ไปต่างประเทศเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
ครับ
ด้วยความที่เราได้ไปแสดงทุกจังหวัดเนาะวัฒนธรรมการชมหมอลำในแต่ละจังหวัดก็ต่างกัน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดในความเปลี่ยนแปลงคือวัยรุ่นยุคใหม่กระทั่งเด็ก ให้ความสนใจกับบทเพลงหมอลำมากขึ้น